ซื้อรถมาแล้ว ที่แรกสีสันของรถก็เป็นมงคลดี ถือมาหยังเหรียญบาทอ่าสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์มาแก้ไขเพื่อให้สียังเป็นสิริมงคลอยู่ตลอดไป เพราะว่าตอนซื้อมาอาจจะซื้อตามกำลังทรัพย์หรือสีที่ชอบ แต่ผ่านไปสักพัก สีของรถอาจจะบ่เป็นที่พึงพอใจของเฮาก็ได้ เพราะฉะนั้นซื้อสติกเกอร์มานะคะ และไปสืบมาก่อนว่าสีใดเป็นมงคลสำหรับตัวเฮาเสร็จแล้วนะคะ ตัดเป็นรูปวงกลมค่ะ สี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมนะคะ เท่าๆก็เหรียญบาท และเฮ็ดจังใดหมอเก๋อ่าจัดการกับมุมรถเลยค่ะ มุมรถทั้งสี่ด้านหน้า ทั้งสอง เข้ามุมเลยนะคะ นะคะ หลังทั้งสองก็เข้ามุมเลยเช่นกัน ติดสติกเกอร์นั้นไว้ จนกว่าขวบปีของรถ หมายถึงสิริมงคลของรถจะได้หายไป บอกกล่าวแก่แม่ย่านางผีสางนางไม้เทวดาเทพไทยทุกทั่วไป ว่าเฮาได้เปลี่ยนสีรถแล้วเพื่อความเป็นมงคล และปีนั้นสีรถของเฮาก็จะเป็นสีหน้านวลมีแต่สิริมงคล และสีของรถเฮาก็จะยังส่งเสริมตัวเฮาให้ทำมาหากินและมีความรุ่งเรืองในกิจการทุกๆอย่างใด เพราะฉะนั้น วิธีเปลี่ยนสีรถบ่ต้องไปเฮ็ดสีใหม่ค่ะ แล้วก็บ่ต้องไปแจ้งจดกับขนส่งนำนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุด และบางคนเป็นไปบ่ได้เพราะเพิ่นมียศถาบรรดาศักดิ์ที่เพิ่นจะมาติดรถคันสีดำปึ๊ดปื้อนี่ว่า รถคันนี้สีขาว หรือรถคันนี้สีแดง รถคันนี้สีเหลือง เพราะมันจะขาดความน่าเชื่อถือ แต่ชะตาพาเพลินสิพาติดสติกเกอร์ค่ะ สี่มุมเลย แล้วแม่ย่านางจะคุ้มครองเฮาได้ดังเดิม หลักเชื่อได้เลยว่ารถเฮายังเป็นมงคล ยิ่งยิ่งขึ้นไปร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ